คุณบุภาด้วยนะคะ ส่งหัวใจมาเรื่อยๆนะคะ คุณบุภาเนาะนะจ๊ะส่งหัวใจ ขั้นคุณธนงหน่อยหนึ่งนะคะ คุณบุภาเนาะนะคะ ส่งหัวใจขั้นคุณธนงนิดนึงนะคะผม นะคะ ขอบคุณนะจ๊ะ32ท่านเนาะ แหม่มจะพาไปดูนะทุกคน เดี๋ยวนะดูเวลาก่อนนะ เอ๊ะเครื่องจะร้อนหรือเปล่านะ โอเคพอได้อยู่ นะคะ แหม่มจะพาไปดูนะคะ ทุกคน ว่ามันเป็น จะให้ดูว่ามัน แหม่มจะพาไปดูเนาะ นะคะ ขอบคุณนะคะ คุณบุภาจ๋า เนาะแหม่มจะพาไปดูเนาะว่า คิดว่าทุกคนคุณธนงคิดว่ามันจะมีจิ้งหรีดอยู่ไหม นะคะ นี่ค่ะ เมื่อก่อนนี้จิ้งหรีดเขาจะออกมาจากตรงนี้นะ คะ นะ เมื่อก่อนมันจะมีรูจิ้งหรีดอยู่ตรงนี้แต่ตอนนี้มันไม่มีละนะเนี่ย มันเป็นแบบเนี้ยคุณธนงเนี่ย คุณธนงคิดว่าเขาจะอยู่ไหม เนี่ย เห็นไหม เห็นป่ะ เนี่ยรูจิ้งหรีดเมื่อก่อนมันเห็นบ่อยแต่ตอนนี้เป็นแบบนี้แล้ว นะคะ ไม่รู้เขาจะอยู่หรือเปล่าเนาะ นะ จิ้งหรีดนะ แล้วก็ แหม่มก็เห็นรูใหม่เยอะมากเลย รูใหม่เยอะมากเลยนะคะเป็นรูจิ้งหรีดนะ รูที่เขาเพิ่ง รูที่เขา เพิ่ง อยู่อ่ะเนี่ย เต็มเลย นะคะนี่ค่ะ เนี่ย เห็นไหมเปล่าเนาะ เห็นไหม เนี่ย รูจิ้งหรีดนะคะเนี่ย ใช่ไหม ใช่ป่ะ เห็นหลายรูมากเลยนี่นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่ค่ะ เนี่ย เนาะ เนี่ยนี่ก็ใช่ เนี่ย จิ้งหรีดอุ้ยแล้วนี่รูอะไรเนี่ยอย่างใหญ่ค่ะทุกคน รูอะไรวะ อันนี้เพิ่งเห็นนะเนี่ยรูอย่างใหญ่เลย รูอะไรเนี่ยอย่างใหญ่เลยค่ะทุกคน ไม่น่าจะใช่จิ้งหรีดแล้วแหละแบบว่าเนี่ยรูอะไรเนาะ ขอบคุณนะคะแซบนัวขอบคุณนะจ๊ะ พามาดูจิ้งหรีดรูจิ้งหรีดแต่วันนี้มาเจอรูอะไรเนี่ยไม่ใช่น่าจะเป็นรูจิ้งหรีดแล้วแหละอันเนี้ย รูอะไรเนี่ย นะคะ นะคะ ขอบคุณนะคะแซบนัวนะคะ ที่มาทักทายขอบคุณมากๆจ้ะ เนี่ยไม่น่าจะใช้จิ้งหรีดแล้วทำไมมันใหญ่อย่างนี้อ่ะ รู้อะไรเนี่ย นี่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูนะ เรือใหญ่มากแล้วก็กว้างด้วย มันจะใช้จิ้งหรีดไหมเนี่ย เนี่ย นี่ เรียบมากเลยอ่ะตรงเนี้ยทางเข้าเรียบมากเลย แล้วใหม่ๆด้วยนะ ไม่ใช่รูเก่าด้วยนะ เป็นรูใหม่อ่ะ นะจ๊ะ <laughs> นะ คุณแหม่มอะไรนะ คุณแหม่มกำลังตามหารูเหรอคะ กำลังเช็คอยู่ว่า เป็นรูจะมีจิ้งหรีดอยู่ไหมไงพอดีมาเจอรูนี้แค่นั้นแหละสะดุดเลยค่ะ คุณแซบนัว มันรูมันใหญ่มากอะเนี่ย ไม่รู้รูอะไรเหมือนกัน คุณพัทสวัสดีค่ะ เนี่ยรูอะไรเนี่ย มันไม่น่าจะใช้จิ้งหรีดแล้วนะเนี่ย นี่จิ้งหรีดมันต้องเป็นรูแบบนี้ นี่จิ้งหรีดมันต้องเป็นรูแบบนี้ อันนี้มันไม่ใช่อ่ะนี่เดี๋ยวอันนี้เซอร์ไพรส์อีก ใบไม้ เอาใบไม้อุดด้วย นี่ อุ้ยรูใหญ่ด้วยอ่ะ นี่รูใหญ่ด้วย รูใหญ่ด้วย มันไม่น่าจะจิ้งหรีดแล้วนะทุกคน ใช่ป่ะ ไอ้จิ้งหรีดมันรูใหญ่อย่างนี้วะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งมันจะต้องทดลองละ นะ สักวันหนึ่งแบบต้องทดลองแล้วมันรูใหญ่เกินไปหรือเปล่าเนี่ยจิ้งหรีดนี่ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ หมายว่าไม่ใช่แล้วแหละ ใช่ไหม เนาะ ไม่ใช่แล้ว จิ้งหรีดมันต้องเล็กกว่านี้ เนี่ย จิ้งหรีดต้องเล็กกว่านี้นะนี่หมายว่าไม่น่าจะใช่แล้วอะ